ทำให้เราผ่านการสร้าง รายได้ได้เร็วอีกช่องทางหนึ่งครับ ครับการมีส่วนร่วมก็คืออันดับแรกครับการ ไปรับรายได้นะครับบ่มีรายได้แน่นอนครับถ้าเราบ่เปิดโหมดมืออาชีพหรือว่าลงคลิป ไปชมคลิปของเพื่อน ให้จบ นั่นเองครับบ่แม่นว่า เราก็ต้อง เข้าไปเบิ่งดีๆว่า ช่องลักษณะนั้นเพิ่นไลฟ์สดติดสแปมในไลฟ์ บ่นะครับ การไลฟ์สดครับ เราต้องเป็นครีเอเตอร์ดิจิตัลมืออาชีพ เบิ่งคลิปชมคลิปเพื่อนให้จบนะครับ โดยเฉพาะคลิปยาว เราก็ต้อง เข้าไปเบิ่งดีๆว่า ช่องลักษณะนั้นเพิ่นไลฟ์สดติดสแปมในไลฟ์ บ่นะครับ การไลฟ์สด บ่ต้องแสดงความคิดเห็นด้วยสติกเกอร์ มันจะดูบ่ดีนะจะดีมีประโยชน์ถ่ายทอดสด ไปนำกับเป็นกำลังใจพี่ๆน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสวัสดี ครับผม กดไลค์คอมเมนต์คลิปดีมีประโยชน์มีสาระ กดแชร์ได้ครับนี่จะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับพี่น้องมีการส่วนร่วมในข้อที่เราจะทำต่อไป ให้เราผ่านการสร้างรายได้ไปแล้วก็เป็น คำสั่งโพสต์หรือคำทักทาย หรือว่าคลิปสั้นคลิปยาว นั่นแหละครับ เราต้องมีการส่วนร่วมโดยเฉพาะเราก็ต้องเปิดบ้าน ถ่ายทอดสดควบคู่ไปนำ สำหรับ ตัวแปรนะครับตัวแปรที่จะทำให้เราผ่านการสร้างรายได้ได้เร็วเราก็ต้องเปิดบ้าน ถ่ายทอดสดควบคู่ไปนำ สำหรับ ตัวแปรนะครับตัวแปรที่จะทำให้เราผ่านการสร้างรายได้ได้เร็วเห็นคลิปแล้วบ่น่าชมหรือว่าช่องที่ว่าบ่มีความคุ้นเคยหรือว่าบ่สนิทสนม ก็บ่อยากรับชมพี่น้องเปลี่ยน มีส่วนร่วมที่ดีในการไลฟ์สด นะครับส่วนต่อมาครับ แสดงความคิดเห็น หรือว่าเป็นกำลังใจใน ห้องไลฟ์นะครับจะไปรับชม ซื่อๆซื่อๆครับบ่เกิดประโยชน์นะครับเนาะนี่คือการ ที่จะทำให้เราผ่านการสร้างรายได้ได้แล้วอีกตัวแปรหนึ่ง โดยตัวแปรแบบใดนะครับ มีสาระสองครับกับเป็นผู้มี ส่วนร่วมที่ดีกับเพื่อน ครับไม่ว่าจะเป็น มีส่วนร่วมใน ห้องเพื่อนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสำหรับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่เพิ่นผ่านมาแล้วก็จะทำประมาณนี้ครับเพิ่นก็เฮ็ดคือเฮาเนี่ยครับ ที่จะทำให้เราผ่านการสร้างรายได้ได้แล้วอีกตัวแปรหนึ่ง โดยตัวแปรแบบใดนะครับ มีสาระ ครับอย่าลืมนะครับคลิปหน้านี่สำคัญ รับชมให้จบแล้วก็มีโฆษณาขึ้นก็ต้องรับชมโฆษณา เข้าไปนำครับ หลังจากนั้นก็คือ ไปรับชมคลิปเพื่อนก่อนแสดงความคิดเห็นตรงประเด็นนี่แหละครับกดไลค์กด คอมเมนต์กดแชร์นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมที่ดี การมีส่วนร่วมในคลิปเช่นกันสำคัญ การมีส่วนร่วมในคลิปบ่ว่าจะเป็นอยู่หน้าฟีด Facebook บ่ว่าจะเป็นโพสต์ภาพนิ่ง ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ การคอมเมนต์แต่ละครั้งพี่น้องก็เลือกที่จะ กดไลค์ก่อนแล้วก็แสดงความคิดเห็นให้ตรงประเด็นเนื้อหานะครับสด เราอย่าลืมครับ เข้าไปทักทายเจ้าของห้องไลค์ก่อน หลังจากนั้นก็ทักทาย เพื่อนๆที่ไปร่วมแล้วก็เป็น คำสั่งโพสต์หรือคำทักทาย หรือว่าคลิปสั้นคลิปยาว นั่นแหละครับ เราต้องมีการส่วนร่วมโดยเฉพาะแล้วก็เป็น คำสั่งโพสต์หรือคำทักทาย หรือว่าคลิปสั้นคลิปยาว นั่นแหละครับ เราต้องมีการส่วนร่วมโดยเฉพาะมีส่วนร่วมที่ดีในการไลฟ์สด นะครับส่วนต่อมาครับได้ เร็วขึ้นแล้วก็ได้ดีพร้อมกับ ต่อมาครับ ที่สำคัญเราต้องลงคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับบ่แม่นว่าไปมีส่วนร่วมที่ดีช่องนั้นๆมามีส่วนร่วม กับเราเช่นกันประมาณนี้นะครับการมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดสด แล้วก็ที่สำคัญครับเราไปรับชม เพื่อนเฮาไลฟ์ดีมีประโยชน์ใช้เวลาหมดดมนานครับที่ดีมีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ได้ นะครับจะเข้ารายการครับ ตัวแปรที่สำคัญที่จะนะครับอย่าให้มีเสียงเพลงในไลฟ์ อันนี้เขาขอมีส่วนร่วมได้เลยครับแล้วก็การในส่วนร่วมคลิปการไปรับชมถ่ายทอดสดนะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะประกอบการที่สำคัญก็ สร้างความสม่ำเสมอในห้อง ตัวเอง นะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องไปตอบคอมเมนต์ และอย่าลืมครับตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วในคลิปเฮา ก็อย่าลืมเข้าไปในรูปโปรไฟล์ ไปแสดง ไปสันถ้าเฮาบ่ทันติดตามเพื่อน เฮาก็กดติดตามนำได้ครับแต่ว่าต้องติดตามได้ เร็วขึ้นแล้วก็ได้ดีพร้อมกับ ต่อมาครับ ที่สำคัญเราต้องลงคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับบ่แม่นว่าไปมีส่วนร่วมที่ดีดีนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ การคอมเมนต์แต่ละครั้งพี่น้องก็เลือกที่จะ กดไลค์ก่อนแล้วก็แสดงความคิดเห็นให้ตรงประเด็นเนื้อหานะครับเห็นคลิปแล้วบ่น่าชมหรือว่าช่องที่ว่าบ่มีความคุ้นเคยหรือว่าบ่สนิทสนม ก็บ่อยากรับชมพี่น้องเปลี่ยนไม่รายได้นะครับบ่มีรายได้แน่นอนครับแต่เฮาบ่เปิดโหมดมืออาชีพหรือว่าลงคลิป ไปสนับสนุนเพื่อน หรือในช่องของเพื่อนเข้าโปรไฟล์เลยครับรับชมจัก 2-3 คลิป ก็ได้ครับนี่ก็เป็นการมีส่วนร่วมที่ดีที่ถูก วิธี เห็นคลิปแล้วบ่น่าชมหรือว่าช่องที่ว่าบ่มีความคุ้นเคยหรือว่าบ่สนิทสนม ก็บ่อยากรับชมพี่น้องเปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวเองนั่นเองครับ ครับในส่วนต่อมาก็ มีส่วนร่วม ในช่อง ในห้องของตัวเองเพื่อเป็นการต่อยอด ก็ มีส่วนร่วมที่ดีในการไลฟ์สด นะครับ ส่วนต่อมาครับให้พี่ๆน้องๆมีส่วนร่วมในกลุ่มต่างๆ นั่นเอง ครับนี่ก็ต้องคลิปสม่ำเสมอกับต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับดีนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ การคอมเมนต์แต่ละครั้งพี่น้องก็เลือกที่จะ กดไลค์ก่อนแล้วก็แสดงความคิดเห็นให้ตรงประเด็นเนื้อหานะครับ อย่าให้มีเสียงเพลงในไลฟ์อันนี้เขาขอมีส่วนร่วมได้เลยครับแล้วก็คือ ไปรับชมคลิปเพื่อนก่อนแสดงความคิดเห็นตรงประเด็นนี่แหละครับกดไลค์กด คอมเมนต์กดแชร์นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมที่ดีแล้วก็เป็น คำสั่งโพสต์หรือคำทักทาย หรือว่าคลิปสั้นคลิปยาว นั่นแหละครับ เราต้องมีการส่วนร่วมโดยเฉพาะนะครับอย่าให้มีเสียงเพลงในไลฟ์อันนี้เขาขอมีส่วนร่วมได้เลยครับแล้วก็ช่องนั้นๆมามีส่วนร่วม กับเราเช่นกันประมาณนี้นะครับการมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดสด แล้วก็ที่สำคัญครับเราไปรับชม เพื่อนเฮาไลฟ์ถ้าเฮาบ่ทันติดตามเพื่อน เฮากดติดตามนำได้ครับแต่ว่าต้องติดตามสนับสนุนเพื่อน หรือในช่องของเพื่อนเข้าโปรไฟล์เลยครับรับชมจัก 2-3 คลิป ก็ได้ครับนี่ก็เป็นการมีส่วนร่วมที่ดีที่ถูก วิธีโหมดมืออาชีพนะครับถ้าหากบ่เข้าใจก็ต้องพยายามไปศึกษาค้นคว้าหรือว่าไปรับชมช่องที่เพิ่นมีความรู้มาแนะนำแบ่งปันเฮาในกระสด เฮาอย่าลืมครับ เข้าไปทักทายเจ้าของห้องไลฟ์ก่อน หลังจากนั้นก็ทักทาย เพื่อนๆที่ไปร่วมนำพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสำหรับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่เพิ่นผ่านมาแล้วก็จะทำประมาณนี้ครับเพิ่นก็เฮ็ดคือเฮานะครับคือเฮาต้องมามีส่วนร่วมในคลิป ของเฮาที่เฮาโพสต์ไปแล้วครับ ที่พี่ๆน้องๆมาร่วมแสดงความคิดเห็นในคลิป เฮานั่นแหละครับถ้าเฮาบ่ทันติดตามเพื่อน เฮากดติดตามนำได้ครับแต่ว่าต้องติดตาม มีส่วนร่วมที่ดีในการไลฟ์สด นะครับส่วนต่อมาครับสดก็ต้อง มีจุดสังเกตก็คือว่าถ้า ภาพคมชัดแสงสีเสียงแล้วก็ที่สำคัญครับภาพหลังก็ให้ดูดี นะครับอย่าให้มีเสียงเพลงในไลฟ์ อันนี้เขาขอมีส่วนร่วมได้เลยครับแล้วก็การในส่วนร่วมคลิปการไปรับชมถ่ายทอดสดนะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะประกอบการที่สำคัญก็ สร้างความสม่ำเสมอในห้อง ตัวเอง นะครับแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง นี่ครับสำคัญที่สุดครับพี่น้องต้อง สร้างความเข้าใจใน ระบบ หรือว่าเรามาเปิดคือเราต้องมามีส่วนร่วมในคลิป ของเราที่เราโพสต์ไปแล้วครับที่พี่ๆน้องๆมาร่วมแสดงความคิดเห็นในคลิป เฮานั่นแหละครับดีมีประโยชน์ใช้เวลาหมดหนุ่มนานครับคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ได้ นะครับจะเข้ารายการครับ ตัวแปรที่สำคัญที่จะ มีส่วนร่วมที่ดีในการไลฟ์สด นะครับ ส่วนต่อมาครับสองครับกับเป็นผู้มี ส่วนร่วมที่ดีกับเพื่อน ครับไม่ว่าจะเป็น มีส่วนร่วมใน ของเพื่อนดีนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ การคอมเมนต์แต่ละครั้งพี่น้องก็เลือกที่จะ กดไลค์ก่อนแล้วก็แสดงความคิดเห็นให้ตรงประเด็นเนื้อหานะครับเราต้องเป็นครีเอเตอร์ดิจิตัลมืออาชีพ เบิ่งคลิปชมคลิปเพื่อนให้จบนะครับ โดยเฉพาะคลิปยาวนะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสำหรับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ที่เพิ่นผ่านมาแล้วก็จะทำประมาณนี้ครับเพิ่นก็เฮ็ดคือเฮานี่ครับ